กำหนดให้ A แทนเซตคำตอบของสมการ ห้ากำลังหนึ่งบวกสองเอ็กซ์บวกยี่สิบห้ากำลังสองลบ x เท่ากับสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก แล้วเซต A เป็นสับเซตของช่วงใดต่อไปนี้
I'm only one call away.
เฉลยจัดรูปแยก สัมประสิทธิ์และตัวประกอบออกจากกัน
I'll be there to save
ดังนี้
the day. Superman got nothing
แทนค่าตัวแปรแล้วแยกตัวประกอบ
on me. I'm only one
เปลี่ยน a กลับไปเป็นห้ายกกำลังสองเอ็กซ์เหมือนเดิม
call away.
และเปลี่ยนหนึ่งส่วนห้าและหกร้อยยี่สิบห้าเป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นเลขห้า
Call me, baby, if you need
แล้วแก้หาค่า x
I just wanna give you love. Come on, come on, come on.
จะเห็นได้ ว่าเซตคำตอบของ
Reaching out
A คือ ลบหนึ่งส่วนสอง หรือ สอง ดังนั้นเซต A เป็นสับเซตของช่วง ลบหนึ่ง หรือ สี่ คำตอบคือข้อ A ค่ะ
Away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm